สวัสดีครับพี่น้อง <coughs> มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่งทุ่งไร่ทุ่งนาเนาะครับเนาะ ว่าบรรยากาศทุ่งนาเป็นจั่งใดแน่ครับ ข้าวปัจจุบันเป็นจั่งใดแน่ครับ หลังจากฝนบ่ตก น่าสิเป็นเดือนแล้วครับ ฝนบ่มีเลยครับ ไปเบิ่งข้าวใกล้ๆ กันเนาะครับเนาะ นี่ครับพี่น้อง แห้งแห้ง แล้งก็แล้งครับ บ่มีน้ำเลยครับ เบิ่ง มีตั้งแต่หญ้า มื้อนี้ผมก็สิ พี่ชายพามาตัดหญ้าเนาะครับเนาะ ตัดหญ้าไปให้งัวครับ ชีวิตบ้านๆ ครับ พี่ชายจะพาไปตัดหญ้าครับ <laughs> ยิงกระนองหน้า ใช้ชีวิตเรียบง่ายครับ ใช้ชีวิตแบบบ้านๆ เฮานี่แหละครับ ขอบคุณครับ สามสิงห์แล่นตาม <laughs> ไปครับพี่น้อง เบิ่งเอาพี่น้องเอ้ย แต่ละท่งแต่ละบ่อนครับพี่น้อง เบิ่งดินขาว <laughs> อุ้ย ปีนี้ครับแล้งครับ มันก็บ่ถือว่าขาดน้ำหรอกครับ แต่ว่ามันบ่มีน้ำใส่ข้าวครับ ฝนตกนิดเดียว ฝนตกแค่ให้หญ้าเกิดครับ ประมาณนั้นล่ะ หญ้ามันสิงาม พู้นครับ แต่ละเจ้า พี่ หม่องนี้เห็นบ่พี่น้อง แนมผ่านไปพู้น แห้งเกินเตินครับ บ่มีหยังเลยครับปีนี้ ถ้าฝนบ่ตกอีกจักครึ่งเดือนก็น่าสิเรียบร้อย บ่ได้กินข้าวแน่นอนครับ ปีนี้ พู้นแหละครับ พี่ชายสิพาไปเกี่ยวอยู่พู้น หัวนาพู้นครับ เบิ่งพี่น้อง ผมอยู่ในป่าข้าวเด้เนี่ยครับ อุ้ย ดินไงง่องเลยครับ เบิ่ง เบิ่งฝุ่นครับ <laughs> บ่ได้กินข้าวแน่นอนครับปีนี้ ถ้าว่าบ่มีฝนเด้ เบิ่งพี่น้อง เห็นบ่ ขาวๆ นั่นบ่แม่นข้าวเด้ครับ หญ้าครับ เบิ่ง โอ้ย พี่น้องเอ้ย เป็นตาลิตนครับ เกษตรกรปีนี้ครับ เฮ็ดนาหมด เฮ็ดนาหมดปี เฮ็ดนาแต่ละปีแต่ละเทื่อก็นี่แหละครับ ตามที่เห็นนี่แหละครับ เบิ่ง มีแต่หญ้าครับ โอ้ย ผมกลับมาอยู่บ้านเที่ยวนี้ผมก็เลยบ่เน้นนา ผมสิเน้นเลี้ยงสัตว์ไปแทนครับ ผมสิแบ่งพื้นที่ปลูกหญ้าครับ เพราะว่าถ้าเฮาไปเฮ็ดนาอย่างเดียวนี่ตายครับ ตายแน่นอนครับ พี่น้อง เบิ่งติพี่น้องเบิ่ง <laughs> อุ้ย มันจะได้กินบ่ล่ะข้าวปีนี้ครับ เบิ่ง ตาย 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 เบิ่งพี่น้องเอ้ย โอ้ย เบิ่ง แนมไปของผู้ใดก็คือกันหมดครับ เบิ่งเอาเด้อพี่น้อง ป่าหญ้าหรือป่าข้าว <laughs> เบิ่ง
มันมีน้ำมีตอนมันก็สิแล้งหยังซ้ำนี่
ตาย ตาย ตาย
ก็สิไคแน่กว่านี้อยู่
มาก็สิว่ามาสิมาบ้านก็สิมาใส่เบ็ดหาปูหาปลาเนาะ ยังมีแต่หญ้าว่าซั่น <laughs> โอ้ย ตาย นี่ครับพี่น้อง ข้าวที่ตัด โอ้ ตัดรอฝนครับ แต่ฝนบ่มาจักเทื่อ เบิ่ง เป็นหย่อมๆ อยู่ครับพี่น้อง อันนี้เป็นนาหยอดนะครับเนาะ อันนี้นาหยอดเขาครับ มันจะเป็นแถวเลย อันนี้ก็ยังมีโอกาสได้อยู่นะครับ เพราะว่ามันยังมีแตกกอ แตกวงแตกกออยู่ เห็นบ่ครับพี่น้อง เห็นบ่ มันยังแตกกออยู่ครับ นี่คือ อันนี้นาหยอดครับ อาจสิได้แน่อยู่ แน่เบิ่งคือสิได้แน่ ถ้ามีน้ำ เอาให้ก่อน
เออ บ่ทันหรอก
จังซี่บ่
ก็ถอดออกก่อนได้บ่ ถอดก่อน ถอดเวลาต้นสวม เวลานั้นต้องค่อยเหน็บเขาเอา
ย่านเฮ็ดก็ตัดใหม่เนาะ
<laughs>
นี่บ่ นะ สตาร์ท
เรื่องวะ
เร่งบ่ได้ตัวนี้วะ
ยัง
นี่บ่
เปิดแล้วบ่
ตัวไหน
เดี๋ยวเขาเปิดดูก่อนสิ โอ้ยทำไมเราถอดอันนั้น
บ่คือ
ไปให้ก่อน
ไอ้ต้องเรียนรู้ใหม่ บ่ของวะ มันก็คือของวะ
นี่มันมีอัน ตัดไปทางผลมันห่างบ่ มันเท่าขีมันยาว
ฮะ มีแต่ต้นตัวนี้
เอา เดี๋ยวบอก
ตัดวะ
ดึงเลยบ่
ดึง
ต้องดึงโศกบ่
หมอดึงดี
ปึ๊ด บ่ติด
ดึงเฮียง
พี่น้องเอ้ยเห็นว่าเป็น <laughs> โอ้ กำลังเรียนรู้อยู่ครับ อย่าว่ากันเด้อพี่น้องเอ้ย กำลังเรียนรู้ในการ อาชีพใหม่ครับ เบิ่งหมาครับมาย่านเลยครับใบเลื่อย ผมเห็นผมเสียวแทนครับ นี่แนมเห็นบ่น้อยนะพี่น้อง ยังมืดๆไปเลยครับ หญ้าท่วมหัวคนล่ะครับพี่น้อง มีแต่หญ้า จะได้กินข้าวเอาปีนี้ เบิ่งพี่น้องเอ้ยปลาหญ้า ท่วม ทิ้งแอวพี่น้องเอ้ย โอ้ยเนาะ ตาลิตนเนาะ อันนี้เป็นนาหยอดเขานะพี่น้อง แต่ว่าเป็นตาได้กินอยู่ครับนาหยอด ถ้ามีน้ำอย่างเดียวก็จบเลยครับ ถ้าแบบซี่นี่คือสิบ่ได้แล้วครับ เพราะว่าหญ้ามันท่วมแล้ว แต่ว่านาหยอดมันสิบ่ค่อยมีหญ้าครับ แต่ว่ามันขาดแต่น้ำแค่นั้นเองครับพี่น้อง เนาะ ขาดแต่น้ำอย่างเดียวเอง นาหยอดก็งามอยู่เด้อครับพี่น้อง เบิ่ง แตกกอให้เห็นอยู่เด้อครับพี่น้อง บ่อนใดมันซุ่มๆ มันก็สิเขียวคือกันแหละ แตกกอ แตกกอดีอยู่ แนมเบิ่งพี่น้อง โอเคเลยครับ นาหยอดก็ถือว่าเป็นทางเลือกหนึ่งเนาะครับเนาะ เกษตรกรปีหน้า ถือว่ามันสิแล้งก็ยังพอได้อยู่ ถ้าแม่นมีน้ำมาก็สิงามเลยแหละครับ นาหยอด เบิ่งเขียวตื้อเลยครับ คลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้นะครับพี่น้อง โอกาสหน้าผมก็สิถ่ายเบิ่งใหม่เนาะครับเนาะ ชีวิตบ้านๆ ครับผม สวัสดีครับ